ภาคเอกชนเสนอตั้งวอร์รูมเพื่อเตรียมแนวทางรับมือกับนโยบายการค้าของสหรัฐหลังการเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาของนายโดนัลด์ทรัมป์ขณะที่กระทรวงพาณิชย์เตรียมจัดคณะผู้บริหารเยือนสหรัฐหารือร่วมมือการค้าการลงทุนเดือนหน้า
นายเกรียงไกรเธียรนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าการเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาของนายโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งได้ประกาศนโยบายทรัมป์ 2.0 อาจส่งผลกระทบต่อภาคการส่งออกและการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยเบื้องต้นคาดว่าแทบทุกอุตสาหกรรมที่ส่งออกไปสหรัฐอเมริกาจะได้รับผลกระทบจากมาตรการกำแพงภาษีที่จะเก็บเพิ่มขึ้นสำหรับประเทศที่ได้ดุลการค้ากับสหรัฐประมาณ10%ถึง 20%โดยประเทศไทยคาดว่าจะได้ดุลการค้าสหรัฐขยับขึ้นมาอยู่ที่ลำดับที่ 9 จากเดิมที่อยู่ลำดับ 11 เนื่องจากไทยมีการส่งออกสินค้าต่างๆไปตลาดสหรัฐเพิ่มมากขึ้นทั้งนี้ได้เสนอภาครัฐจัดตั้งวอร์รูมเพื่อเตรียมแนวทางรับมือกับนโยบายการค้าของสหรัฐได้อย่างทันท่วงทีทำให้ภาคเอกชนปรับตัวได้รวดเร็ว
เราอยากจะให้ทาง ภาครัฐและเอกชนร่วมกันนะครับในการตั้งวอลลุ่มขึ้นมารับมือนะครับในขณะเดียวกันก็จะดูทั้งผลกระทบต่างๆรวมทั้งแสวงหาโอกาสใหม่ 2นะครับ ให้ภาครัฐช่วยออกมาตรการเยียวยาสำหรับผู้ประกอบการ SME โดยเฉพาะในปีนี้นะครับจะได้รับผลกระทบต่อเนื่องจากปีที่แล้วและคาดว่าปีนี้จากนโยบายจากข้อ1ที่เรื่องของทรัมป์ 2.0 เนี่ยจะยิ่งส่งผลทำให้ SME ของเราจะได้รับผลกระทบนอกเหนือจากปัญหาเดิมที่ยังไม่คลี่คลายก็คือปัญหาเรื่องหนี้สินและเรื่องกำลังซื้อนะครับ
ขณะที่นายพูนพงษ์ นยนาภากรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าในฐานะโฆษกกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่านายพิชัย นฤทธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มีแผนจะนำคณะผู้บริหารเยือนสหรัฐอเมริกาเพื่อหารือกับผู้บริหารระดับสูงของสหรัฐชุดใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ถึงความร่วมมือทางการค้าการลงทุนระหว่างไทยกับสหรัฐและการเจรจาขอยกเว้นการขึ้นภาษีสินค้าจากไทยพร้อมมอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงพาณิชย์ติดตามและประเมินผลกระทบจากนโยบายการค้าสหรัฐภายหลังจากที่นายโดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเป็นทางการเบื้องต้นพบว่านอกจากการขึ้นภาษีนำเข้าสหรัฐยังได้จับตาประเทศที่มีกลุ่มทุนจีนเข้าไปลงทุนเพื่อตั้งฐานการผลิตเพราะต้องการเลี่ยงสงครามการค้า และมาตรการทางภาษีจากสหรัฐโดยคาดว่ามาตรการทางการค้าของสหรัฐจะออกมาให้เห็นชัดเจนมากขึ้นภายหลังจากที่มีการแต่งตั้งคณะผู้แทนการค้าสหรัฐเรียบร้อยแล้วเอกวิน กากนิกรายงาน